ฝ่ายค้านยื่นญัตติซักฟอกตามมาตรา 152 อภิปรายทั่วไปรัฐบาลท่ามกลาง การที่ทางกกต.เตรียม เพื่อจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะฮะ
ก็ต้องบอกว่าการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 152 ก็เป็นการอภิปรายแบบไม่มีการลงมติ
ครับ
ไม่มีผลต่อรัฐบาล ไม่มีผลต่อจะมาโหวตอะไรอย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะคะ บางคนก็บอกก็เป็นการเปิดอภิปรายเหมือนตรวจการบ้าน หรือให้ข้อเสนอแนะ ให้คำแนะนำกับครม.รัฐบาลคุณเศรษฐาหรือเปล่า ในขณะเดียวกันหลายคนบอกว่าถ้าพูดถึงศึกซักฟอก แม้ว่าจะไม่เป็นการอภิปรายแบบไม่มีการลงมติ แต่หลายคนที่ผ่านมานะคะ เราได้เห็นผลงานของพรรคก้าวไกลก็ต้องยอมรับ ว่าทุกครั้งของการเปิดอภิปรายเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาทำการบ้านมาอย่างดี
ครับ
หลายคนก็อยากจะเห็นหมัดเด็ดช็อตเด็ด แต่รอบนี้ดูเหมือนว่าจะอุบไตไม่ยอมบอก หลายคนก็มองเอ๊ะมันไม่มีหรือเปล่า หรือมันยังไงนะคะ เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมนะคะ ในฐานะรองเลขาพรรคก้าวไกล
ครับเดี๋ยวรอเข้าสายกับคุณณัชชาแต่ว่าคำที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่อย่างหนึ่งลักษณะที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเขา สื่อมวลชนใช้คำว่าชกไม่เต็มหมัด เหมือนกับว่าทำไมดูลักษณะของท่าทีเนี่ยมันไม่ได้ดู action เผ็ดร้อนเข้มข้นเหมือนก่อนหน้านี้
บางคนบอกดูไม่ตั้งใจจะซักฟอกเขาหรือเปล่า เห็นเงียบๆไป พอถูกแรงกดดันอะไรต่างๆ ก็เลยมีการยื่นญัตติแต่จริงๆเขาก็อธิบายไปแล้วล่ะ
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
ครับ
ไปกันที่คุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมค่ะ ในฐานะรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัชชาครับ
ครับสวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณธีรวัฒน์ครับ สวัสดีครับ
จริงๆ หลายคนก็จับจ้องนะคะ ทุกครั้งของการอภิปรายนะคะพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเชื่อว่าจะต้องมีหมัดเด็ด เพราะเขาเห็นลีลาการอภิปรายหลายๆอย่างเนี่ยมีการทำการบ้านมีการเตรียมมาอย่างดี รอบนี้ดูจะผิดฟอร์มดูจะแบบมันไม่ใช่ท่าทีของก้าวไกลหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าอย่าเพิ่งประเมินว่าผิดฟอร์มเพราะว่าเรายังไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยแน่นอนว่า
งั้นแผ่มๆมาสักนิดไหมอยากเห็นฟอร์ม
ถ้าเกิดไม่มีของในก้าวไกลไม่เปิดอภิปรายแน่นอน และก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการอภิปรายที่มันเป็นการอภิปรายก่อนการหมดวาระของสวที่มีคุณประโยชน์ต่อรัฐบาลนี้อย่างยิ่งก็คือแต่งได้โหวตรัฐบาลนี้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่สมาชิกวุฒิสภาที่ มีผลประโยชน์กับทางรัฐบาลนี้กำลังหมดอายุ และรัฐบาลนี้กำลังจะถูกอภิปราย
ค่ะ
ผมคิดว่าจะมีวาระใหญ่ขึ้นมาในสังคมให้ถกเถียงแน่นอน และก็จะได้เห็นการทำงานของพรรคก้าวไกลในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านอีกครั้ง
วาระใหญ่ที่ว่าคืออะไรคะแพมสนิทคะเชื่อมโยงกับใครอะไรคะ
คือวันนี้เนี่ยเราจับสถานการณ์นโยบายของทางพรรคแกนนำรัฐบาลนะว่านโยบายไหนที่ใช้สำหรับการหาเสียงยังไม่มีการทำในช่วงนี้แต่นโยบายไหนที่เป็นภารกิจสำหรับครอบครัว เขาสามารถทำได้ในช่วงนี้ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นภารกิจที่ใช้สำหรับการหาเสียงอาจจะเป็นภารกิจที่ให้นายกคนอื่นมาทำหรือไม่อันนี้คือประเด็นสำคัญที่สังคมต้องจับตามองว่านโยบายหลายๆอย่างที่ประกาศต่อสาธารณะไปประกาศต่อการแถลงนโยบายในสภาผู้แทนราษฎรไปเป็นสิ่งสำคัญที่ท่านควรที่จะเร่งในการดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนแต่วันนี้ไม่ทราบว่ารออะไรและมีการตอบให้กับพี่น้องประชาชนว่าเดี๋ยวอีกกี่เดือนเสร็จอีก 2-3 เดือนเสร็จอีกวันโน้นวันนี้วันนั้นแต่สุดท้ายวันนี้ภารกิจหลักของนายกรัฐมนตรีคือเดินทางต่างประเทศและไม่มีการดำเนินการตามนโยบายที่แถลงต่อสภาเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
พี่น้องประชาชนรอไม่ไหวครับ 6 เดือนถ้าทำได้เท่านี้ผมคิดว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
คุณณัชชาบอกว่านโยบายหาเสียงเนี่ยรัฐบาลเศรษฐายังไม่ทำอะไรเลยรอนายกคนอื่นแปลว่าอะไรคะรอนายกคนอื่นคืออะไรคะ
คือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการปฏิบัติภารกิจของผู้นำประเทศมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะจากพี่น้องประชาชนจากหลายๆภาคส่วนว่าวันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีกี่คนกันแน่นะครับเพราะว่าภารกิจหลายๆอย่างก็มีการมอบหมายแบ่งภารกิจหน้าที่กันออกไปและดูเหมือนว่าภารกิจที่จะเป็นงานหาเสียงกับพี่น้องประชาชนหรือนโยบายที่จะใช้สำหรับการหาเสียงชิงคะแนนในครั้งหน้าได้เนี่ยมันจะไม่เป็นภารกิจของท่านนายกเศรษฐาเลยซะทีเดียวเพราะวันนี้นายกเศรษฐามีแต่ทำงานรูทีนและทำงานในส่วนของการ PR ประชาสัมพันธ์เสียมากกว่าแต่งานที่จะต้องทำกับพี่น้องประชาชนที่ต้องรับปากกับพี่น้องประชาชนวันนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการอภิปรายครั้งนี้จะหยิบยกวาระต่างๆที่ท่านได้รับปากไว้กับพี่น้องประชาชนมาพูดคุยว่าสุดท้ายแล้วจะทำหรือไม่ทำถ้าทำใครเป็นคนทำและทำเมื่อไหร่
แล้วมันจะเป็นลักษณะของการเหมือนกับว่าทวงถามการบ้านแบบที่ว่าหรือว่าจริงๆแล้วมันจะเน้นไปที่เรื่องของการค่อยๆเปิดแผลด้วยฮะเนี่ย
คือวันนี้เนี่ยเราต้องหยิบยกเรื่องต่างๆที่ นายกรัฐมนตรีที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว6เดือนนะ
ครับ
6เดือนวันนี้พี่น้องประชาชนยังถามหาอยู่ว่าแล้วเขาเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนโยบายที่บอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นแล้วจะทำทันทีเนี่ยวันนี้6เดือนเนี่ยไม่เรียกว่าทำทันทีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ก้าวไกลจะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญในการซักฟอก152ครั้งนี้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่ได้เป็นการลงมติอาจจะไม่ได้เป็นการล้มรัฐบาลเลย
ครับ
แต่แน่นอนครับก่อนจะล้มรัฐบาลได้เราต้องเปิดแผลให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบก่อนว่ารัฐบาลนี้ทำอะไรลงไปบ้าง
ค่ะ อ๋อถ้ารัฐบาลเขาจะบอกแหม6
อืม
เดือนก็จริงนะแต่งบรายจ่ายปี67ก็ยังไม่ผ่านเลย
ก็สิ่งที่งบกำลังล่าช้าอยู่เนี่ยก็เพราะว่า รอใครมาใช้งบหรือเปล่านี่คือต้องตอบคำถามสังคมให้ได้วันนี้งบประมาณก็ยังไม่ได้ใช้ไม่ใช่แค่รัฐบาลเดือดร้อนอย่างเดียวพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเดือดร้อนแสนสาหัสมากนะว่าสถานการณ์
อืม
หลังจากสถานการณ์โควิดมาหลังจากยุบสภาของ รัฐบาลที่แล้วมารัฐบาลนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้ายังไม่มีอะไรที่จะทำให้พี่น้องประชาชนช่วยเหลือเยียวยาเขามาได้และสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำวันนี้มันไม่สวนทางกับคำว่าวิกฤตวันนี้ท่านบอกว่าเป็นวิกฤตของประเทศวิกฤต1 2 3 4แต่สิ่งที่ท่านทำมันสวนทางกับคำว่าวิกฤตมาก
คุณณัชชารัฐบาลเขาบอกงบอ่ะเขาก็อยากจะเร่งคลอดแต่มันก็มีขั้นตอนมีกรอบระยะเวลาไงกว่าจะออกมาได้นี่ฟังได้ไหมคะ
ครับก็คือแน่นอนครับว่าทุกอย่างมีกรอบระยะเวลาแต่ท่านสามารถเร่งตามกรอบระยะเวลาได้ท่านสามารถบริหารจัดการได้และงบใช้ไปพลางก่อนวันนี้นะท่านใช้ไปพลางก่อนกี่ล้านล้านแล้วแล้วสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้คือได้อะไรบ้าง มันไม่ใช่ว่างบยังไม่ผ่านและท่านไม่ได้ทำอะไรเลยแต่วันนี้งบที่อนุมัติใช้ไปพลางก่อนท่านก็ดำเนินการไปแล้วแต่มันไม่ตกถึงพี่น้องประชาชนนั่นหมายความว่ายังไง
ครับ อืมเราพอจะเข้าใจได้แหละว่าสิ่งที่เราเห็น6เดือนเนี่ยมันคืออะไรแต่ทีนี้ในการอภิปรายในครั้งนี้เนี่ย อย่างที่คุณณชาบอกเนี่ยเป็นเหมือนกับคำถามว่ารองบให้กับใครใช้หรือเปล่าเนี่ยทางก้าวไกลมีจุดตรงไหนอะฮะที่จะทำให้ประชาชนเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยงบมันควรจะไป งบมันจะไปถึงใครที่จะใครจะเป็นคนใช้ที่ก้าวไกลพยายามจะถามอะฮะ
คือวันนี้รัฐบาลล่าช้าไปมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารราชการแผ่นดินที่จะช่วยแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้กับพี่น้องประชาชนสถานการณ์วิกฤตปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนทุกอย่างล่าช้าไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยความล่าช้าตรงนี้เนี่ยมันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าวันนี้ประเทศไทยมีนายกคนที่1คนที่2คนที่ 3หรืออย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นายกโดยตำแหน่งเนี่ยคือท่านนายกเศรษฐาอยู่แล้วแต่นายกเศรษฐาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนั่นหมายความว่ารออะไรอยู่นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะหยิบยกมาให้สังคมได้รับรู้ว่าสุดท้ายแล้วกระบวนการต่างๆของ
ครับครับครับ อืม
การบริหารวันนี้นี่เป็นอย่างไรนะสิ่งที่พี่น้องประชาชนเห็นวันนี้เป็นสิ่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของเขานะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรมที่มันไม่โปร่งใสไม่ว่าจะเป็นการ เรียกว่าหลบหน้าหลบตาพี่น้องคนไทยไปเดินทางเดินสายอยู่ต่างประเทศโดยที่ไม่แคร์วิกฤตในสายตาของพี่น้องประชาชนคนไทยเลยว่าสถานการณ์วันนี้ วิกฤตอย่างไรสินค้าข้าวของต่างๆที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญยังไร้ทิศทางและนโยบายที่เจ็บช้ำไปอีกก็คือเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่บอกว่าจะให้ถามกี่ครั้งก็บอกจะให้แต่จะให้เมื่อไหร่พี่น้องประชาชนถามว่าจะให้เมื่อไหร่มาหลายวันแล้วหลายนานนานมากแล้วแต่วันนี้เนี่ยต้องกลับไปย้อนถามว่านอกจากจะให้เมื่อไหร่แล้วใครจะมาเป็นคนให้นี่คือคำถามใหม่ที่สังคมกำลังเปลี่ยน
เมื่อสักครู่คุณณัชชาบอกว่าปฏิบัติการอภิปรายซักฟอกรอบนี้ล้มรัฐบาลทำอะไรรัฐบาลไม่ได้หรอกเพราะไม่มีการลงมติแต่จะเป็นปฏิบัติการเปิดแผลแผลที่เปิดเนี่ย
อืม
มันจะเป็นไม้เด็ดขนาดไหนที่จะทำให้รัฐบาลสะเทือนได้ล้มรัฐบาลไม่ได้จะทำให้รัฐบาลสะเทือนได้ขนาดนั้นเหรอคะ
ผมคิดว่าการอภิปราย 152 ที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างน้อยๆสั่นคลอนคณะรัฐมนตรีแน่นอนและรัฐมนตรีหลายคนที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่วันนี้เราเห็นได้ชัดเจนมีทั้งคนที่ สามารถทำงานได้เข้าเป้าและหลายคนที่ทำงานต่ำกว่าเป้าต่ำกว่าเกณฑ์แม้กระทั่งพี่น้องประชาชนเรียกว่าประกาศคนหายกันเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆการสั่นคลอนคณะรัฐมนตรีครั้งนี้จะนำพามาซึ่งการปรับรัฐมนตรีชุดใหม่และชุดใหม่จะออกมาอย่างไรจะลามไปถึงการปรับพรรคการเมืองบางพรรคที่ไม่จำเป็นเมื่อไม่มีสมาชิกวุฒิสภาอยู่แล้วก็ได้
อืม
เขาก็จะปรับครม.อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะคุณณัชชายังไงมันก็อยู่ในแผนที่เขาจะต้องครบรอบวาระที่จะต้องปรับอยู่แล้ว
ผมคิดว่าหลังจากการซักฟอกแผ่นที่เตรียมไว้กระดาษแผ่นนั้นอาจต้องฉีกทิ้ง
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ผมเชื่อมั่นว่าข้อมูลที่พรรคก้าวไกลได้เตรียมไว้และผลงานที่เราเคยทำไว้นะครับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบและก็ได้รับฟังในการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าท่านจะเตรียมปรับครม.เป็นใครอย่างไรกระดาษแผ่นนั้นท่านเตรียมฉีกทิ้งได้เลยเพราะสิ่งที่ท่านต้องปรับท่านต้องปรับหนีการทำงานของฝ่ายค้านที่นำข้อมูลต่างๆมาเปิดให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบและมันสั่นสะเทือนถึงตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองที่ท่านเป็นหัวหน้าสูงสุดของครม.ชุดนี้และเป็นผู้นำรัฐบาลชุดนี้
ครับ อืม
มันสะเทือนกระทรวงไหนคะเนี่ย
ครับ
อันนี้ยังไม่สามารถเปิดได้
สะเทือนกระทรวงไหนหรือกระสะเทือนหลายกระทรวงเนี่ย
กระทรวงหลายกระทรวงแน่นอนแต่ยังไม่สามารถเปิดได้
หมายความว่าสื่อที่วิเคราะห์ไว้เรื่องการปรับครม.นี่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนใจเหมือนกันเหรอฮะ
แม่
ต้องเปลี่ยนใจไปก่อนครับ <laughs> ที่สื่อคาดการไว้อาจจะต้องฉีกทิ้งก่อนรอดูข้อมูลก้าวไกลก่อนเพราะข้อมูลที่จะเปิดอาจจะเป็นคนหน้าใหม่ๆที่ไม่เคยอยู่ในกระดาษเลยก็ได้
ครับ โอ้ โอ้ แล้วก็เชิญครับพี่มาแล้ว
นี่ยังอุบนะไม่ยอมบอกนี่ก็อุตส่าห์จะรอฟังนะเนี่ยว่าแบบจะมาแพรมการบ้านสักนิดนี่จะกักไปอะไรเดี๋ยวคนเขาบอกว่ากักเยอะเดี๋ยวพอถึงเวลาปล่อยของของมันไม่ออกนี่คนจะผิดหวังนะคนมันจะไม่เฮนะ
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน รับทราบการทำงานของพรรคก้าวไกลดีนะตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจในหลายๆครั้งนะเราก็มีการสอบถามถูกสอบถามข้อมูลต่างๆเหล่านี้และเราก็ช่วงแรกๆก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เช่นที่คุณอมรรัตน์ว่านะแต่ว่าพี่น้องประชาชนรับรู้รับทราบและเข้าใจดีว่าการทำงานของพรรคก้าวไกลเองเรา
ค่ะ
ไม่อยากเปิดข้อมูลเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นตัวผู้อภิปรายด้วยที่จะถูกคาดการณ์แล้วก็เรื่องของข้อมูลที่จะถูก บล็อกถูกอะไรต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมข้อมูลและหลังจากมีการประกาศออกไปว่าจะอภิปราย152เรายังไม่ได้รับข้อมูลในทางลับจากหลายๆหน่วยงานในฝั่งรัฐบาลเองส่งมาให้อีกมากแต่
ค่ะ
อืม
ผมบอกได้เลยว่าข้อมูลใหม่ๆเหล่านั้นที่ได้รับมายังไม่ใช้ในการอภิปรายครั้งนี้
เดี๋ยว
ยังเก็บไว้ใช้ในการอภิปราย152และ ในการอภิปราย151และการอภิปราย151ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆหลังจาก152อย่างแน่นอนครับ
เดี๋ยวฝ่ายรัฐบาลก็ส่งข้อมูลให้คุณณัชชาให้ก้าวไกลด้วยเหรอคะ
ก็มีข้อมูลต่างๆที่อยู่ในภาคส่วนของฝ่ายบริหารนะมีการส่งเข้ามาเพื่อที่จะใช้ในการประกอบการอภิปรายไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในการทุจริตหรือข้อมูลที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับโครงการต่างๆถึงแม้ว่า
อ๋อ อืม
รัฐบาลจะบริหารไปเพียง6เดือนแต่มีการไปปรับเปลี่ยนปรับหลักเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้คือสิ่งที่เราได้รับข้อมูลมาแต่อาจจะยังไม่ใช้ในครั้งนี้เพราะ
โอ้โอ้
อืม
ข้อมูลก่อนหน้านี้ที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยก็สามารถใช้ในการอภิปราย152ได้
อ่ะ
ครับครับครับ
รอลุ้นรอติดตามแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะคุณณัชชาค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ น่าจะเป็นหมัดแย็บให้แผลเปิด
คุณณัชชา ก็ไม่นี่ก็ลุ้นนะเราก็พยายามอยากจะรู้หลายคนก็อยากรู้จะกักไปถึงไหน
<laughs> ครับ เออ
จะบังไปถึงไหนก็อยากจะรู้หรือว่ายังไงเพราะหลายคนก็คาดเดากันไปเยอะ